สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BearioTH Channel ครับผม คลิปนี้ก็ยังอยู่กันในเกม Ragnarok Origin อีกเช่นเคยครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะผมจะมาแนะนำ Whitesmith นะครับ หรือ Master Smith สาย Cart Termination AGI ทุบนัวๆจ้า ทุบนัวๆเลย ทุบแบบนัวๆมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าพ่อค้าสาย Cart Termination AGI เนี่ย เราอัพอะไรกันบ้างนะครับ skill อัพแบบไหนบ้าง แล้วก็แตกต่างยังไงกับ Cart Termination สาย Strength ครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูกัน สำหรับ Cart Termination นะครับ สาย AGI ของ Master Smith หรือ Whitesmith นั่นเองนะฮะ เราจะเน้นที่ค่า AGI เป็นหลักครับ AGI 90 นะครับ ผมลงเอาไว้ AGI 90 ครับ แล้วก็ลง Wit ไว้ 40 ครับ ที่เหลือลง Strength ฮะ แค่นี้เลยนะครับ ถามว่าทำไมลง status สายนี้แล้วมันดียังไง ข้อดีคือ 1 ครับ เราทุบเร็วมาก เราทุบเบาลง แต่ว่าเราทุบแรงมากครับ 2 ตัวเราถึกขึ้นนะฮะ ตัวเราถึกขึ้น แต่นะครับ แต่มันแลกมาด้วยกับความเบาครับ เราไม่สนใจว่าเราจะแรงขนาดไหนนะฮะ เราเน้นว่าตัวเราเนี่ยจะทำ damage ได้ขนาดไหนครับ นั่นแหละที่สนใจอยู่ตรงนั้นฮะ ทำ damage ได้เร็วขนาดไหน มา ต่อด้วย skill ครับ skill นะฮะสำหรับคลาสหนึ่งก็เหมือนเดิมเลยฮะ Mammonite นะครับ Elect White นะฮะแซม Slam เนี่ย Slamming ฮะ Slamming Smash Card Revolution Card Dash นะครับ แล้วก็ Change Card สำหรับพวกนี้ก็อัพประมาณนี้ใครดูไม่ทันไปกอ pause แล้วดูนะฮะ จะอัพแตกต่างก็ได้แต่คลาสแรกก็มีประมาณนี้ฮะ ต่อไปครับ Blacksmith นะฮะ Blacksmith ก็เราลง status ก็คล้ายเคียงกันนะครับ ก็เป็น Hammer Fall นะครับ Level 4 นะครับ Heal Bleeding นะครับ 1 แล้วก็ Weaponry นะฮะ Weaponry Research นะฮะ Level 10 แล้วก็ Adrenaline Rush 5 นะครับ Maximum Overthrust นะฮะ ตัวนี้อัพ Level 5 ครับ แล้วก็ตัวนี้ Level 5 ครับ แล้วก็ Maximize Power Level 5 ครับผม แล้วสุดท้ายเรามาลงที่ Skin Tempering ครับ Level 5 ประมาณนี้เลยนะฮะ นี่ตามนี้นะครับ จากนั้นเมื่อเราเปลี่ยนเป็น Whitesmith เรียบร้อยแล้ว สิ่งแรกที่เราต้องอัพเลยนะฮะ ก็จะเป็น class boost ครับ นี่นะฮะ class boost แล้วก็ตรงมา class Termination 10 เลยครับ เมื่อเราอัพ class Termination 10 แล้วนะฮะ เราจะมาอัพที่ class Max Load Level 10 ครับ สุดท้ายมาจบที่ Maximum Overthrust ตัวนี้นะครับ Level 5 จากนั้นพอแต้มเราเหลือเสร็จปุ๊บ เราจะมาอัพอะไร ผมแนะนำว่าถ้าสำหรับใครที่ไม่ได้ไป PVP นะครับ ผมแนะนำมาอัพตัวนี้ครับ AAS Assault Gun ตัวนี้นะฮะ มันจะช่วยทำ damage ให้เรานะครับ นี่ช่วยเราทำ damage ด้วย นี่อย่างเจ๋งเลยไอตัวนี้ หุ่นกระป๋องนั่นเอง ครับสำหรับของสวมใส่นะฮะของสวมใส่ก็ใส่เป็นขวานคู่ใจครับขวานคู่บุญครับ Razor Hack นะครับ Razor Hack บวกผมแนะนำให้บวก10ครับบวก10ขั้นต่ำนะฮะหรือใครที่ยังบวกไม่ถึงไม่ต้องซีเรียสนะครับขอแค่คุณผ่านบวก6ตัวนี้มาได้คุณก็ได้เอฟเฟกตัวนี้แล้วนี่คือที่สำคัญนะฮะขวานตัวนี้นะครับจะมีข้อดีคือมันตรงมาทางสาย Cart Termination เลยครับเพราะมันจะช่วยเพิ่มความแรงให้กับสกิล Cart Termination 3.30% แล้วก็นำ damage จาก Cart Load นะครับมาเพิ่มให้กับการใช้สกิลของ Cart Termination แล้วก็เพิ่ม Move Speed ให้กับตัวเราด้วย 2 ครั้งเมื่อเราโจมตีด้วยสกิล Cart นะครับ จากนั้นเมื่อบวก6นะครับมันจะทำให้ช่องของตัวนี้นะครับรถเข็นของเราเพิ่มขึ้นอีก 2,000 หน่วยนะครับ เยอะนะผมบอกเลย Cart Load เนี่ยของจริง มาเรามาดูกันด้วยของสวมใส่นะครับสำหรับสายนี้นะครับเราจะเปลี่ยนเพียงแค่ ประดับตัวนี้ครับไปใส่คอหมานะฮะไปใส่คอหมาใส่ทำไมคอหมาเพราะว่าเราอัพ AGI ครับทุกๆ AGI 10 แต้มเราจะได้เพิ่ม Attack 3 หน่วยครับ Refine บวก5ได้ AG 3ครับแล้วก็ Refine บวก5อีกได้ Physical Attack บวกอีก15ครับผม Option นะครับของ Enchant ผมแนะนำให้เป็น AGI ทั้ง4ช่องเลยครับเอ้ย4ช่องที่ไหนแล้วมันมีได้3ใส่ไป3ช่องใส่3ช่องนะครับ ใส่ตัวนี้3ช่องเสร็จปุ๊บนะครับการ์ดที่ผมแนะนำให้ใส่นะครับจะแนะนำให้ใส่เป็นตัวการ์ดแมนติสครับ ตัวการ์ดแมนติสตัวนี้นะฮะจะช่วยเพิ่ม Physical Attack ให้กับตัวเรานะครับเยอะมากๆหรือว่าใครไม่มีนะฮะใครไม่มีก็ไม่ต้องไปซีเรียสจะใส่เป็นหนูท่อก็ได้ครับหรือจะใส่เป็นการ์ดตัวอื่นเช่นการ์ด Pirate Scale ก็ได้ครับหรือการ์ดสปอร์ก็ได้ใครชอบแบบไหนแต่สุดท้ายนะครับ การ์ดที่จะต้องมีและติดบุญไว้เลยก็คือโฮลองนะครับการ์ดโฮลองเนี่ยจะต้องเป็นการ์ดที่ติดเอาไว้เพราะอะไรเพราะว่า พ่อค้าไม่ว่าจะไปทำคอนเทนต์ใดๆก็ตามนะครับไม่ว่าจะ PVP PVE MVP ก็ต้องติดไว้อย่างไปเจอเดคูล่าก็ต้องขุดนะฮะไม่งั้นคุณทำ damage มันไม่ได้อีก โอเคจากนั้นของสวมใส่นะครับเสื้อนะฮะผมแนะนำให้ใส่เป็น Combat Uniform ครับเพราะมันช่วยดีที่สุดและผมลองทดสอบกับ Thief Code ดูแล้วนะครับผมว่าตัวนี้ Combat ตอบโจทย์กว่าครับแล้วก็ใส่เป็นเสื้อนะครับเสื้อ ตัวนี้มันจะใส่เป็นการ์ดปิกกี้ก็ได้ครับหรือว่าเราจะใส่เป็นการ์ด เพิ่มเลือด Max HP ก็ได้ครับแต่แนะนำว่าอย่าใส่การ์ดแมงสาบอย่าใส่การ์ดเพิ่ม AGI เพราะทดสอบแล้วไม่ work เลย นะตัวอย่างบางนะฮะไม่ไหวไม่ไหวนะฮะ ใส่ไปแนะนำให้เพิ่มเลือดนะครับให้ช่วยเพิ่มเลือดให้กับตัวเรา Enchant ให้เป็นวิด3แถวนะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับเราใส่เป็นเซต Wood Scrub นะครับเป็นเซต Wood Scrub เพราะว่ามันจะช่วยเพิ่ม Physical Damage ให้กับตัวเราเองการ์ดที่ผมแนะนำให้ใส่นะฮะคุณจะใส่เป็น Whisper ก็ได้ครับหรือการ์ดกันธาตุต่างๆก็ได้ฮะหรือใครมีทุนโชคดีได้การ์ดโชโค่มาก็ใส่โชโค่ก็ได้ครับ Enchant ก็เป็นการ์ดวิดแบบนี้นะเป็นวิดแบบนี้ รองเท้าครับผมรองเท้าผมแนะนำเป็นตัวเวอริตครับ ถามว่าทำไมแนะนำว่าเป็นเวอริตแล้วโชฮีไม่ดีเหรอโชฮีก็ดีครับแต่ถ้าคุณมีโชฮีคุณก็ใส่โชฮีคุณหาไม่ได้คุณก็ใส่เวอริตก็ได้ครับหาเวอริตมาใส่นะฮะ หรือเราจะไปใส่พวกแมงสาบดีไหมแมงสาบก็ได้เช่นกันครับแล้วแต่ความชอบแต่ผมแนะนำว่าให้ใส่เป็นประมาณนี้เพราะว่ามันได้ถึกด้วยนะครับตัวเราหนาด้วยแล้วได้เพิ่ม SP ด้วยเพราะว่าต่อจากนี้คุณจะใช้ SP ยับยับเลยฮะSP ยับยับจริงๆนะ เฟืองครับเฟืองผมแนะนำให้ทุกคนใส่ต้องมีประมาณนี้นะครับมี Bloodthirsty ครับมี Cart Boost ครับ Core Overload Link Portal และก็ยังมีอีกนะฮะจะเป็นในส่วนของ นี่นะครับ คูบัตตัวนี้ก็ได้ครับคูบัตตัวนี้ก็ต้องมีนะฮะแล้วก็ ที่จะช่วยเพิ่มให้เราทำ damage ได้อีกนะฮะจะเป็น ตัวนี้ครับ Overloading นี่ครับ Overloading Engine นะฮะ หามาใส่ครับถ้ามันมีอยู่ใน2ช่อง2ช่องแบบนี้เอามาใส่ได้เลยครับสำหรับเฟืองทองเฟืองม่วง ย้ำนะครับใครดูไม่ทันนะไป pause แล้วกอดูก็ได้นะครับย้ำนะฮะไป pause แล้วกอดูก็ได้นะครับเฟืองประมาณนี้นะครับสิ่งที่ต้องมีนะ Bloodthirsty Cart Boost Overload Link Portal นะครับ แล้วก็ Overload Engine นะสุดท้ายเป็นคูบัตนะครับที่เราจะต้องมีนะส่วนรูนเฟือง3แถวอะไรพวกนี้ที่เป็นสีฟ้าถ้าเรามีของดีใช่ไหมครับเราเอามาใส่เป็นผสมเป็น2ทอง1ฟ้าก็ได้ครับหรือจะใส่เป็น3ทองเลยก็ได้ถ้าเราโชคดีมีเฟืองเบานะครับ โอเคมา เรามาทดสอบกันดีกว่าครับคุณผู้ชม ตอนนี้นะฮะผมมีค่า ASPD ไม่ได้บัฟเลยอยู่ที่244นะครับมันจะใกล้เคียงกับสายสแต็งนะฮะเดี๋ยวเรามารอดูกันผมกดแค่นี้เลยอันนี้คือทดสอบไม่ได้บัฟอะไรเยอะนะฮะ ปลดตัวนี้ออกด้วย เตรียมทุบนะครับนี่คือทุบธรรมดา นะครับนี่คือทุบธรรมดา ก็เร็วอยู่ครับเห็นไหมตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับ จากนั้นพอเราทุบนะครับ มันก็จะเริ่มเร็วเห็นไหมคุณผู้ชมแต่มันเบาเห็นไหมครับมันเบาลงมันเบาลงนี่มันเบาลง เราจะทำยังไงให้มันแรงขึ้นนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมมาแนะนำให้สิ่งที่ทุกคนจะต้องทำและจะต้องมีและจะต้องกินคือ1กินสแต็งครับ กินสแต็งเสร็จกินอาหาร Smooth Noodle ครับเพิ่ม melee ATK และอย่าลืม Steamed Crab Nipper นะฮะตัวนี้ของดี สุดท้ายนะครับของที่คุณจะขาดไม่ได้เลยนะครับของที่คุณจะขาดไม่ได้เลยนั่นคือยา AGI ฮะซื้อมากินครับ ซื้อมากินเพราะเราจะลงทุนให้มันทุบสักดีแล้วเราต้องทุบไปเต็มที่ฮะ ไหนๆก็เสียสูญเสียมาแล้ว ใส่ไปแบบนี้ครับแล้วสุดท้ายนะครับเติมความแรงความเร็วเข้าไปอีกโดยการกินนี่ครับ Concentration Potion ครับ เพิ่ม SPD 10% นี่ฮะ อัดเข้าไปยังไม่บัฟยังไม่บัฟครับคุณผู้ชม เปีย273ครับตอนนี้ มาเดี๋ยวเรามาลองบัฟกันแล้ว จุ๊บ ตามนี้นะฮะ และเรามาดูกันครับ ASPD อยู่ที่ 339 แล้วคุณมาดูนะฮะ แตกต่างจากเมื่อกี้เยอะไหม จัดไป เห็นไหมฮะ ทุบเร็วแล้วทุบแรงขึ้นเยอะฮะ สำหรับนะฮะสัตว์เลี้ยงที่ผมแนะนำให้เอามาช่วยเรานะครับ สายนี้นะฮะเราสามารถเลือกได้ตามนี้เลยครับนี่ฮะ ใครไม่มีสัตว์แดงตัวนี้นะครับ ไม่มีสัตว์แดงน้องกวางนะ ไม่เป็นไรไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ ผมแนะนำว่าให้มี Son of the Earth 1 นะครับ สัตว์เลี้ยงที่เอามาช่วยเรานะครับ แล้วก็มีน้องโชฮีครับ เดี๋ยวผมทดสอบน้องโชฮีให้ดู แล้วก็บาโฟเมตจูเนียร์ฮะ มา เดี๋ยวมาดูน้องโชฮีนะครับ น้องโชฮีเนี่ยเป็นคู่บุญของเราเลย พอ buff เสร็จปุ๊บนะครับ ASPD เราจะเพิ่มขึ้นเยอะเลย
เวลาออกเดินทาง
จุ๊บจุ๊บ
ให้เด็กดูแลตัวเองดีๆนะ
เห็นไหมครับ รูปแบบแอนิเมชันการออก skill มันจะเร็วมากฮะ ให้ดูตัวนี้ครับ ให้ดูตัวเลขตัวสีเหลืองเนี่ยฮะ มันขึ้นติดติดกันใกล้ใกล้เคียงกันละ จะมี loop ครับ เห็นไหม
เห็นคู่ของข้าหรือเปล่า
เห็นแล้วใช่ไหมครับ ถึงความเฟี้ยวของอาชีพนี้นะสาย AGI เนี่ยตีธรรมดาก็ได้ครับ ตีธรรมดาตีสดเลย ชิลครับชิลชิลสายเนี้ยผมบอกเลยว่าชิล เอาละสำหรับ คลิปนี้นะฮะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้แนวทางเอาไป adapt เป็นกับสายของตัวเองนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนเลย ใครที่มีคอหมาอยู่ บอกว่าโอ้โหฉันเล่นอาชีพพ่อค้าแล้วฉันได้คอหมามาแล้วมันเล่นไม่ได้ มันเล่นได้ครับ มันทำได้นะฮะอย่าไปย่อยทิ้งนะ เอามาเล่นได้อยู่นะครับ แล้วก็ใครที่มี ข้อมูลนะครับ หรือว่ามีคำแนะนำนะฮะเอามาแชร์กันใต้คลิปวิดีโอคลิปนี้ก็ได้นะฮะจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนและตัวผมด้วยเช่นกันนะฮะเปิดกว้างให้กับเราได้แชร์ความคิดกัน สำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง BearioTH ด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ เอาไปลอกเอาไป adapt เป็นของตัวเองนะและอย่าคิดว่าตัวเองเล่นไม่ได้นะพ่อค้าจงเจริญ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ